รายละเอียดกับโครงการนี่ก็ภาษาเหมือนกัน บางคนก็ เขียนขออนุมัติในหลักการ เขียนไปเรื่อยขออนุมัติในหลักการ ไอ้ข้างบนก็ เขียนอนุมัติผู้มีอำนาจบอกอนุมัติ มันก็มานั่งเขียนกัน คนขอ <coughs> อนุมัติหลักการ คนอนุญาตคนอนุมัติบอกอนุมัติเฉยๆแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร อนุมัติตามขอ ใช่ป่ะ หรือไม่จำเป็นต้องไปเขียนว่าอนุมัติหลักการนี่นะ แต่นี่บางคนครับการเหนียวก็เลยผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจก็เขียนอนุมัติหลักการ ตามไปด้วยหรือบางคนเขียนมาขออนุมัติเฉยๆแต่ไม่บอกว่าขออนุมัติหลักการ ผู้บัญชาเห็นแล้วไอ้นี่มัน ไม่มีรายละเอียดเลย ผู้บังคับบัญชาก็เลยเขียนอนุมัติหลักการไอ้นั่นกลับไปบอกใช้ได้แล้วอนุมัติอ้าวไปนี่มันพอกันเลยมันสื่อสารเนี่ยเรื่องของการสื่อสารนึกออกไหม มีใช่ไหมครับในหน่วยงานมีเปล่า มันจะเจอปัญหาอย่างนี้ประเภทนี้ ผมถ้าจะให้ผมลงลึกอย่างนี้ทั้งหมดรายละเอียดทั้งหมดมันเรื่องคุยกันได้เยอะนะมีเคสอยู่เสมอ เอาละครับ เอาไหนๆตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะ แถมไม่ตรงไหนแถมได้ก็จะแถมนะฮะ แทรกเข้าไป มาข้อ4เรื่องขอความเห็นชอบ ในการดำเนินการ มีใช่ไหมครับจะทำเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่ซึ่งยังเขียนโครงการไม่ได้ทำอะไรยังไม่เสร็จ ก็ต้องเวลาเสนอหนังสือขึ้นไปต้องขอความเห็นชอบ ในการที่จะดำเนินการ ว่าตกลงจะทำนะ โอเคไหมถ้าโอเคต่อไปก็จะได้ตั้งเรื่องทำรายละเอียดออกไป ถ้าไปเก็บรายละเอียดมาเสร็จแล้วไปเสนอขออนุมัติ โอ้ยเขาบอกไม่เห็นชอบให้ดำเนินการบอกว่าก็เสียเวลาไปเท่าไหร่ เนี่ยคือทำไมถึงต้องขอความเห็นชอบนะครับ มาเรื่องของ เอ๊ะทำไมมันไปไปข้อ5ไปไหน การเสนอ ตรงนี้แหละครับเยอะ หนังสือรายการทั้งหลายมีเรื่องของการเสนอ เสนออะไร เสนอความเห็น เสนอเพื่อพิจารณา เสนอ หรือเสนอเพื่อการกองเรื่องเขาส่งเรื่องมาให้เราทีนี้อยากดูจากจ็อบของพวกเราแล้วเนี่ย การกองเรื่องเยอะ นะพวกเราเนี่ยเกิน 50% นี่การกองเรื่อง การผ่านเรื่อง รู้จักการผ่านเรื่องไหม รุ่นใหม่ๆอาจจะไม่เคยผ่านเรื่อง ผ่านเรื่องแปลว่าอะไร หมายความว่าตามลำดับขั้น ใช่ไหมการผ่านเรื่องต้องให้ผ่านคนนี้ตรงนี้ไปก่อนผ่านจากคนนี้คนนี้เขาจะได้สกรีนผ่านทำไม ต้องผ่าน เขาจะได้กรองเรื่องใช่ไหม ว่ามันถูกหรือเปล่า ไอ้เรื่องผ่านเรื่องเนี่ยเล่าได้ทั้งวัน ผ่านเรื่องนะ เอาสั้นๆก่อน อาจารย์ ทั้งหลายแหล่นี่เคยมีเรื่องว่าอาจารย์เนี่ยท่านอุตส่าห์จบ ถึงปริญญาเอกเป็น professor เป็นรองศาสตราจารย์ทั้งหลาย เก่งมาก ดูเรื่องนี้ ใครเป็นคนอนุมัติ ผมจะไป ประชุมต่างประเทศ บอก อธิการบดีอนุญาตได้ ครับมันก็ไปทำเขาก็ไปทำเรื่องบันทึก ทำถูก เรียนอธิการบดีผ่านรองอธิการบดีผ่านคณบดีผ่านหัวหน้าภาควิชา ไอเรียนตรงนั้นนะสองบรรทัด มันบอกผ่านนี่ มันบอกต้องผ่านเรื่องตามนะ ก็เลยเขียนอย่างนี้ เรียนอธิการใครเป็นคนอนุมัติก็เขียนชื่อคนนั้นไว้คนแรกแล้วผ่านไปเรื่อยแล้วก็ถือเรื่องมา ผ่านหน่อยผ่านหน่อยอันนี้ก็เซ็นผ่านเลยยาวเลยมันอยากให้ผ่านมันก็ผ่าน เหมือนก็เดินผ่านเนี่ยจากบนนั้นจะบนผ่านตรงนี้ขอผ่านหน่อยนะขอผ่านหน่อยนะ มันก็ผ่านไปเลย มาถึงนี่บอก มันยอดเหมือนกันนะคำว่าผ่านของเรา ทำถูกไหม ไม่ถูกนะครับ เรื่องทั้งหลายเขาบอกว่า เสนอเรื่องตามลำดับขั้น ลำดับขั้นของบังคับบัญชานึกออกไหมใครเป็นคนดูแลเรื่องแต่ละเรื่องมันก็ผ่านสเต็ปไป ไม่ใช่บอกว่า แล้วตู่รู้ไปงั้นทีนี้ไป ประเภทไม่ผ่านเรื่อง เสนอเหมือนกันมันมีเกิดขึ้นที่คณะ ใครมาจากคณะวิทยาศาสตร์สมัยก่อนมีจากคณะวิทยาศาสตร์ อาจารย์ท่านหนึ่งขอลาศึกษาต่อในประเทศ ผ่านหัวหน้าภาควิชาเรียนหัวหน้าภาควิชาหัวหน้าภาควิชาก็เสนอ คณบดี เลขาคณะ ส่งเรื่อง เรียน คณบดีเพื่อโปรดพิจารณาอนุญาต คณบดีก็ อนุญาต เสร็จแล้วมันก็ไปดิ นี่อาจารย์ไม่รู้เรื่องว่ามันต้องใครเป็นคนอำนาจใช่ไหมก็ไปเรียนเลย ไปเรียนตั้งปีหนึ่ง ไปเรียนตั้งปีหนึ่ง ทีนี้พอขึ้นเงินเดือนประจำปีสมัยก่อนปีหนเดียวขึ้นเงินเดือนก็ส่งบัญชีงบดุลงบดุลก็คือ รายการลงเวลางบเดือนนะ ว่ามีใครลา เท่าไหร่เท่าไหร่ ก็หมายเหตุชื่ออาจารย์คนนี้ว่าลาศึกษาต่อในประเทศอังกฤษ ผมก็ให้คนค้นเรื่องในกอง ที่คนนี้มันลาไปเรียนเมื่อไหร่ ไปค้นดูเรื่องไม่มีเรื่องถามไปที่คณะ คณะบอก ว่าเขาลาไปเรียนต่อที่จุฬา ลายังไงลาเต็มเวลา โอ้ มันก็เลยบอกว่าลากันเพราะไม่ลงเวลาราชการปี ผมก็เลยบอกไหนเอาเรื่องดูมาหน่อยดิ บอกคณบดีอนุญาตแล้ว เดี๋ยว ผู้ยังเตอร์ทั้งหลาย อำนาจอนุมัติ เป็นอำนาจของอธิบดีนะก็คืออธิการบดีนะฮะ คณบดีเนี่ยเทียบเท่าหัวหน้ากองผู้อำนวยการกองนะครับโปรดทราบ มันทั่วกันด้วยว่า คณะสถาบันสำนักเทียบเท่ากอง เข้าใจไหม หัวหน้ากองนี่ อำนาจอนุญาตเนี่ยไม่เคยได้เท่าไหร่ครับมีอนุญาตการลา เรื่องลากิจลาป่วยอะไรนะ ที่ได้รับมอบอำนาจเท่านั้นแต่ลาศึกษาเนี่ยสมัยเดิมนู่น กระทรวง ปลัดกระทรวง ตอนหลังยังมามอบให้อธิการบดีอนุญาตลาในประเทศได้ นะตอนหลังก็แก้ปัญหาเรื่องเพราะปลัดมันรับไม่ไหว ก็กลับมาให้อธิการบดีอนุมัติ ลาศึกษาในประเทศนะครับสำหรับในประเทศ เป็นยังครับ ผ่านหรือไม่ผ่าน เพราะฉะนั้น ใครล่ะครับ ถ้าระดับเลขานุการคณะ ไม่รู้เรื่องแล้วคุณจะไปไล่ตามลูกน้องทั้งหลายเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย วันข้างหน้าพวกเราจะต้องค่อยๆเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยจนถึงระดับผู้บริหาร โปรดศึกษาดูระเบียบว่า <laughs> มันแต่ละตัวนี้มันใช้อะไร นะครับการกรองเรื่องคำว่าผ่านเรื่อง เป็นยังไง ข้อ 6 การตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริง พวกเราเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ดูขณะนี้ เห็นบอกมีเรื่องของการตรวจสอบเสนอข้อมูลทั้งหลายเนี่ย มีหน้าที่ตรวจสอบใช่ไหม สกรีนเรื่องตรวจสอบข้อมูลเข้าไปข้อเท็จจริงมีอย่างไรก็มีหน้า